สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แต้วจะพาเข้าสวนเก็บพริกจ้า เพราะว่ามื้อคืนอากาศหนาวหนาวจ้าพี่น้อง 3 องศา ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา เป็นน้ำแข็ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งจ้าแม่คะนิ้ง พริกก็ยังบ่ได้สุกคักจ้า แต่ว่าก็ต้องเก็บ นี่จ้า มื้อนี้แต้วเอาพริกมาไว้ในบ้านกระจกย่าจ้า บ้านผัก พอดีบักเขือเทศย่าเพิ่นก็เริ่มแห้งเริ่มตายเบิดแล้วจ้า แต้วก็เลยเอาพริกเข้ามาไว้ในบ้านผักแทน ก็ถ่วงเวลาไปได้น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์จ้า พอให้พริกได้แดง นี่จ้า พริกที่แต้วเก็บไว้ พริกบางส่วนแต้วก็เก็บจนหมดต้นจ้า จะแดงบ่แดงก็ต้องเก็บ ส่วนต้นที่ยังดีๆ อยู่ก็เอาเข้ามาไว้ในบ้านผักจ้า นี่จ้า อีกสี่ห้ากระถาง เอามาไว้ในบ้านกระจกย่าจ้า นี่ มันฝรั่งจากสวนจ้า ย่าเพิ่นก็ขุดขึ้นมาไว้ เอามาตากแห้งในบ้านกระจกก่อนจ้า อยู่ในบ้านกระจกนี่ก็อุ่นๆ จ้า มะเขือเทศก็ยังมีนิดหน่อยประปรายจ้า พุ้น ยังบ่ได้สุกก็มีจ้ามะเขือเทศ นี่จ้า ยังบ่ได้สุกก็มี ใบก็เริ่มเหี่ยว เริ่มจะตายแล้วจ้า เพิ่นก็บ่ทนหนาวปานใด ถ้าอยู่ข้างนอกนี่คงจะแห้งไปโดนแล้วจ้า อันนี้อยู่ในบ้านกระจก บ้านกระจกก็ยังอุ่นดีจ้า อยู่ในบ้านกระจกแต้วก็ยังมีกะเพราขาวอีกกระถางหนึ่งจ้า นี่ ก็ยังดีๆ อยู่จ้า เริ่มเป็นดอกแล้ว พอได้ผัดกินจ้า ต้นตะไคร้ของเฮาก็มีอยู่กระถางหนึ่งจ้า นี่ก็ยังดีๆ อยู่จ้า เอาไว้ในบ้านกระจก ฟักทองญี่ปุ่นจ้า แต้วเก็บมาจากต้นตะกี้จ้า ได้สามลูก ลูกน้อยๆ ตาฮักตาฮักจ้า พันธุ์นี้เพิ่นหวานหวาน หน่วยน้อยๆ ก็หวาน ยิ่งหน่วยแก่เอาไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บจ้า นี่ ลูกตาฮักตาฮักเลยจ้า เก็บผักหนีหนาวจ้า หนาวหนาว มือจนแข็งจ้า กระบะนี้แต้วปลูกเป็นสตรอเบอรี่จ้า เบิ่งจ้าทุกคน สตรอเบอรี่สามฤดู ลูกใหญ่ๆ จ้า นี่ สวยๆ เลยจ้า นี่ ยังมีลูกอีกเด้อจ้า นี่ สีขาว ยังบ่สุก นี่กำลังเริ่มสุกแล้วจ้า ข้างในก็มีอีก นี่จ้า อีกพวงหนึ่ง สวยๆ จ้า ลูกใหญ่ เดี๋ยวเต้วจะเก็บ เดี๋ยวเต้วจะเก็บไปเลยจ้า ผักสลัดก็งามงามจ้า ฟังเสียงจ้า กรอบกรอบ กรอบๆ เลยจ้า เก็บผักสลัดมาให้กระต่ายจ้า อยู่บ้านนี่ปู่เลี้ยงกระต่ายจ้า เพิ่นเลี้ยงไว้โชว์ เลี้ยงไว้ถ้าไปประกวด แล้วก็เป็นงานอดิเรกของปู่จ้า ปู่เลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่าย <laughs> ตาฮักนะจ้า คอกไก่จ้า เดี๋ยวเต้วจะพามาเก็บไข่ไก่ หม่องนี้มีสามลูก จะเปื้อนนิดนึงจ้า เพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกแล้วก็ นี่ อากาศเย็นๆ จ้า อุ้ย ยังขอด ยังออกใหม่ๆ เด้นี่จ้า ไข่หน่วยนี่ อุ่นๆ อยู่เลย เก็บไข่ไว้จ้า บัดเต็มแผงเฮาก็เอาเข้าบ้านจ้า ไข่ไก่ มีสีนี่นำจ้า สีขาวก็มี สีออกครีมๆ แบบนี้ก็มีจ้า แต่ว่าแต้วมักสีนี้จ้า มันจั่งคือไข่บ้านเฮา